รถไฟเลทจากการที่มีรถไฟขบวนก่อนหน้าตกรางนะครับ ตอนนี้เรากำหนดถึงชุมพรจริงๆประมาณตี 3แต่ว่าเรามาถึงชุมพรตอนเที่ยงประมาณเที่ยงนะครับ ผู้โดยสารทุกคนก็จะหิวมาก เพราะว่าตอนเช้าไม่มีอะไรให้กินเลย ก็แวะมาซื้อกันใหญ่เลยนะฮะ ที่สถานีชุมพรจอด 10 นาที
จะมาเพิ่มของฉันก็จะขาย
ตอนนี้ทุกคนหิวมากก็มาซื้อกันเยอะ เป็นบรรยากาศ จริงๆเราต้องถึง <laughs> อันนี้ให้ดูบรรยากาศณเวลานี้นะครับ บรรยากาศขณะที่รถไฟมัน มาถึงสถานีที่มีข้าวขายหลังจากที่เว้นระยะช่วงไม่มีข้าวขายมาทั้งหมด ตั้งแต่ <laughs> หัวลำโพงเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีข้าวกินกันตอนเที่ยงนี่แหละนะฮะ <laughs> ชุมพรนะครับที่นี่เป็นแหล่งเสบียงสำหรับสายใต้ ได้ไอเดียแล้วตอนนี้ทุกคนซื้อข้าวไปหมดแล้วแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากกินน้ำเดี๋ยวผมซื้อน้ำดีกว่า ซื้อไปแจก น้ำอัดลมขวดเท่าไหร่ครับ
อันไหนบ้างครับ
สไปซ์
สไป สไปเท่าไหร่พี่
20เลยเหรอ <laughs> ไม่แจกแล้ว <laughs> จะซื้อแจกสัก10 ขวดอะไรเงี้ยไม่ไหวเลยไม่ไหว อยู่นี่นะชุมพร อยู่นี่แหละชุมพร มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยชุมพร ยังไงให้เห็นชัด อยู่นี่นะชุมพรจ้ะ หิวจ้ะ รถไฟจอดเติมน้ำมันที่ชุมพรครับ10 นาที เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันดีกว่าว่า เขาจะหิวกันขนาดไหน หลังจากไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า
ผมซื้ออีกขวดแล้วครับพี่
อ๋อ ตอนนี้ขายดี <laughs>
ข้าวค่ะข้าวข้าว พอไหมคะ
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน พี่เลยังผมยังมีให้ผมสักกล่องไหม
โอ้โหพี่อะ
โอเค ซื้อมาเผื่อไว้เยอะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบเย็นอีก ก็ถ้ามันเหลือ
เออก็กินยังกินได้เนาะ
กลัวน้องไม่มีกินน้องครบแล้วนั่งเลย
อ่ะนั่งนั่งก่อนเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศคนหิวข้าว <laughs> หิว ได้ข้าวหรือยังครับ หรือว่าไม่กิน อ๋อหรือว่าไม่กิน หิวโหยโหยหิว ทุกคนหิวมากเลย ได้ของกินยัง มีอะไรมั่ง มาม่า อากาศสดชื่น กินมาม่า ดี
แป้งตังงูสเปรย์
<laughs> อาบน้ำได้นะ ตู้12น้ำแรงรุนแรงมากมาย ใครอยากอาบน้ำอาบได้
เวลารถวิ่งอ่ะมันน้ำยังไหลอยู่
ไม่รู้อ๋อเขาเติมน้ำมัน แต่ไม่รู้เขาเติมน้ำหรือเปล่าตอนเนี้ย ตอนนี้เขาเติมน้ำมัน
พอรถมันวิ่ง
มาม่าใช่ไหมครับ กินบนที่นอนเลยใช่ไหมครับ ไปอาบน้ำได้ตู้ 12 น้ำไหลแรง จะได้สดชื่น แฮปปี้มีความสุขแล้วนะฮะ กินโชว์ เมนูวันนี้อะไรครับ กะเพราไก่นะครับ มีไข่ดาวด้วย เป็นอาหารทิพย์ของวันนี้เลย เพราะว่าไม่ได้กินมา 24 ชั่วโมงแล้ว น่าจะไม่ได้กินข้าวมาประมาณ 18 ชั่วโมงแล้วนะฮะ 15 ชั่วโมงแล้ว มีกาแฟด้วยอ่ะ อันนี้ซื้อมาเมื่อกี้เหรอพี่ กาแฟ
ใส่โสมค่ะ
โอเค
เพิ่มพลังเพศค่ะทางเพศ
อ๋อ ขอด้วยสักอันหนึ่งไหมฮะ มีไหมฮะ
เออก็มีนะคุณ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่แบบเพิ่มพลังเพศนะฮะ อันนี้ซื้อที่ชุมพรเหรอครับ
ไม่ค่ะอันนี้
เอามาเอง เอามาเพิ่มเองใช่ไหม คืนนี้ผมขอเพิ่มอีกสักซองนะ <laughs>
อยู่ห้องไหนอะ
หลังจากกินอาหารแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับน้อง
ครับก็ รู้สึกง่วงอีกแล้วครับพี่
<laughs>
พร้อมนอนอีกรอบ
พร้อมนอน เพราะว่า เหนื่อยที่อดข้าวไปตั้งแต่เช้ายันเที่ยง หิวหิว
ใช่
โอเค
ก็ตอนนี้สบายแล้ว
ตอนนี้เต็มที่นะครับ พักผ่อนนอนได้เลยครับ นอนได้เลย